การปฏิบัติตนในเวลากลางคืนนะคะ อย่างเช่น การนอนหลับในเวลากลางคืนนะคะ และชีวิตสัตว์ในเวลากลางคืน เช่น ค้างคาวจะออกหากินเวลากลางคืนนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับช่วงเวลากลางคืนไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับช่วงเวลากลางคืนกันค่ะ Bat ค้างคาว Bat ค้างคาว สำหรับเด็กๆที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ อย่าลืมออกเสียงตามคุณครูนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษต่างๆนะคะ เด็กๆคนไหนที่ได้ฝึกออกเสียงแล้ว อย่าลืมส่งเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูดูกันด้วยนะคะ
ค่ะก่อนจะไปทำใบงานนะคะ วันนี้ครูหนูก็มีวิธีการจับสีมาสอนเด็กๆนะคะ เด็กๆเตรียมสีขึ้นมาค่ะ ชูมือขึ้น คุณจระเข้อ้าปาก คุณจระเข้งับสี เด็กๆอย่าลืมจับสีให้แน่นๆนะคะ โดยขั้นตอนนี้ผู้ปกครองสามารถสอนวิธีการจับสีให้เด็กๆได้นะคะ เรามาดูใบงานกันเลยค่ะ คำสั่งให้นักเรียนระบายสีภาพที่เป็นเวลากลางคืนให้สวยงามค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะว่าอย่าระบายออกนอกเส้นทึบๆตรงนี้นะคะ เรามาดูใบงานที่สำเร็จกันเลยค่ะ นี่คือใบงานที่สำเร็จนะคะ เมื่อเด็กๆนั่งทำใบงานนะคะ เด็กๆก็สามารถให้ผู้ปกครองถ่ายรูปอัดคลิปวิดีโอ ส่งมาในช่องทางไลน์ให้คุณครูได้รับชมกันด้วยนะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ก่อนจะจากกันไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมสามคนลับสำคัญของเรานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มท่องไปพร้อมๆกันเลย อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ เด็กๆอย่าลืมจำสามคนลับนี้ให้ขึ้นใจนะคะ แล้วเราจะห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะสำหรับวันนี้ครูแตนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพจ NamPhen Office นะคะ